สวัสดีครับ วันนี้ผมกับน้องพาสต้านะครับก็มีเมนูทำง่ายๆจากเช้าวีขับมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ พอดีเมื่อเช้านะครับผมไปตลาดแล้วก็ได้ปลาจาระเม็ดสดๆมาครับก็เลยตั้งใจว่าจะเอามาทำเมนูปลาจาระเม็ดนึ่งบ๊วยนะครับเมนูของเราในวันนี้นะครับทำง่ายมากเลยใช่ไหมครับพาสต้า เพราะว่าเรามีตัวช่วยใช่ไหมครับพาสต้าหม้ออุ่นทิพย์ชาร์ปคอมพิวเตอร์ไลท์ครับผมหม้อของเรานะครับมีโปรแกรมหุงข้าวได้หลายชนิดนะครับ มีโปรแกรมตุ๋นด้วยมีโปรแกรมที่สามารถทำขนมปังก็ได้ทำขนมเค้กก็ได้และนี่ครับตะแกรงนึ่งครับผมสามารถทำให้เรานึ่งปลาหรือว่านึ่งอาหารชนิดอื่นพร้อมๆกับการหุงข้าวไปได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเราให้น้องพาต้าไปวิ่งเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำเมนูปลาจาระเม็ดนึ่งบ๊วยกันครับมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับอันดับแรกมีปลาจาระเม็ดครับผมซีอิ๊วขาวเหล้าจีนนะครับน้ำมันหอยน้ำมันงาน้ำตาลทรายพริกไทยแล้วก็บ๊วยดองครับ แล้วก็จะมีผักนะครับมีเห็ดหอมขิงอ่อนครับผมขึ้นช่ายแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงและก็ข้าวกล้องครับ เมนูนี้เราสามารถทำพร้อมกันได้เลยทั้งการหุงข้าวแล้วก็นึ่งปลานะครับเราเริ่มจากการทำน้ำปรุงก่อนนะครับ เอาบ๊วยดองนะครับมายีในชามครับผม เอาแต่เนื้อบ๊วยอย่างเดียวแล้วก็ผสมนะครับก็จะมีน้ำมันหอยครับซีอิ๊วขาวครับ เหล้าจีนครับ แล้วก็กลิ่นหอมๆจากน้ำมันงาแล้วก็พริกไทยครับแล้วก็น้ำตาลนะครับคนให้เข้ากันเลยแบบนี้พยายามยีเนื้อบ๊วยให้กระจายนะครับรสชาติเปรี้ยวจากบ๊วยเนี่ยมันจะได้ออกมาในน้ำซอสของเราฮะได้น้ำปรุงแล้วนะครับคราวนี้ก็พักไว้ก่อนครับ เราจะมาเตรียมผักที่จะใส่ลงไปกันครับ เราก็ได้ ผักครบแล้ว แล้วเราก็จะเริ่มเอาลงไปใส่ในตะแกรงนึ่งนะครับโดยที่ผมมีถาดฟอยล์รองไว้สักนิดหนึ่งครับเริ่มจากเอาปลาจาระเม็ด วางลงไปก่อนเลยครับครับอันนี้ผมบั้งไว้เป็นรูปกากบาทนะครับเพื่อให้สุกง่ายแล้วก็ให้รสชาติเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อปลาครับผมแล้วก็เอาน้ำซอสที่เราเตรียมไว้ราดลงไปครับง่ายใช่ไหมครับเมนูนี้ ราดลงไปทั่วๆครับ และรสชาติมันก็จะกลมกล่อมพอดีถ้าเราทำรสอ่อนเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้นตอนกินนะครับเสร็จแล้วก็จะเอาผักต่างๆเนี่ยโรยลงไปครับ งั้นเดี๋ยวเราก็จะมาใช้หม้ออุ่นทิพย์ชาร์ปคอมพิวเตอร์ไลท์หม้อนี้นะครับ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวทำให้ดูเลยใส่ข้าวลงไปก่อนนะครับอันนี้เป็นข้าวกล้องแบบผสมนะครับซึ่งเขาก็จะมีโปรแกรมบอกอยู่แล้วนะครับผมใส่ลงไปเลยเลยอันนี้ข้าวทั้งหมดสามถ้วยนะครับ คราวนี้ก็จะมาเติมน้ำครับโดยที่ดูที่สเกล Mix Light นะครับระดับที่สามครับเพราะว่าเราใส่ข้าวไปสามถ้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ง่ายๆครับเรานำปลาจาระเม็ดที่เราเตรียมไว้พร้อมกับซอสของเราวางลงไปเลยครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับปิดฝาแล้วก็กดเพียงแค่ปุ่มเดียวครับเราเลือกใช้โปรแกรม Mix Light นะครับผมหรือว่าโปรแกรมหุงข้าวกล้องหรือว่าข้าวผสมนั่นเองแค่นี้เองครับเราก็จะได้ข้าวที่สุกพร้อมกับเมนูปลานึ่งทันทีเลยนะครับและที่สำคัญข้าวเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมๆที่ได้จากปลานึ่งทำให้น่ากินมากขึ้นด้วยครับ ตอนนี้ปลาก็สุกแล้วนะครับข้าวก็ต้องสุกด้วยอย่างแน่นอนวิธีสังเกตง่ายๆครับนี่ครับจะมีไฟขึ้นที่ปุ่มวอร์มแบบนี้ครับ มาเปิดดูกันนะครับ โอ้โห ที่ทัพพีนะครับที่ให้มากับหม้ออุ่นทิพย์ชาร์ปนะครับจะมีที่สำหรับใช้หยิบตะแกรงนึ่งอยู่ครับแค่นี้เองครับแล้วก็ยกขึ้นมาไม่ร้อนด้วยครับง่ายมาก แบบนี้เลยครับ ข้าวสุกกำลังดีเลยครับขนาดเราหุงข้าวหลายๆชนิดรวมกันนะครับ นอกจากสุกพอดีแล้วเนื้อปลาไม่เละเกินไปนะครับแล้วก็แต่งหน้าให้น่ากินอีกนิดนึงนะครับด้วยพริกชี้ฟ้าเล็กน้อยครับ อันนี้ไม่ต้องเยอะนะครับ และสำหรับข้าวนะครับผมก็จะเอาพริกชี้ฟ้าสีสวยๆวางลงไปสักนิดนึงนะครับก็จะทำให้อาหารเนี่ยมีสีสันน่ากินมากขึ้นครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่ชอบทำอาหารง่ายๆสไตล์เชฟพ่อลูกอ่อนแบบผมนะครับก็มากดติดตามกันได้ที่ชาร์ปวีขับครับ